วันนี้นะครับเรามาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เจ้าตัวนี้เลยโปรโมชั่น สามพันสองร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ ก็แกลลอนนี้ หก ลิตรสำหรับเจ้า Ford ตัวนี้นะครับ ก็ต้องใช้ทั้งหมด แปด ลิตร ต้องซื้อกระป๋องเล็กอีก สอง กระป๋องนะครับ ก็ราคารวมกัน สี่พันแปดร้อย บาท นี่ นี่ครับ ราคา สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาที พี่ไอ้น้ำมันที่เราจะเติมนี่มันเป็นน้ำมันอะไรครับพี่
เออเป็นน้ำมัน Shell Helix Power เป็นตัวใหม่ครับ เป็นน้ำมันที่กลั่นจากก๊าซธรรมชาติมาเป็นน้ำมันครับมันเลยกลายเป็นเกรดพรีเมียมจริงๆครับ
อ๋อ อ๋อครับ
เพราะน้ำมันน้ำมันเครื่องโดยทั่วไปจริงๆหรือน้ำมันโดยทั่วไปจริงๆก็คือกลั่นจากน้ำมันดิบครับยกเว้นน้ำมันเครื่องตัวนี้ ซึ่งกลั่นจากก๊าซธรรมชาติให้มาเป็นน้ำมันครับ
อืม ก็คือศูนย์สี่สิบใช่ไหม
ศูนย์ดับเบิลยูสี่สิบเลยครับใช่
ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ
หล่อลื่นได้ดีสุดเลยพวกนี้ฮะ
ข้อดีของมันคืออะไรพี่ มันต่างจากไอ้พวกทั่วไปยังไงพี่
ก็อย่างที่ผมบอกครับน้ำมันเครื่องตัวนี้คือเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่กลั่นจากก๊าซธรรมชาติให้มาเป็นน้ำมันครับ และความใสก็คือศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบครับ ก็คือให้การหล่อลื่นได้ดีเต็มที่เลยครับ
อืม ครับ ก็ครั้งที่แล้วที่เคย เคยถ่ายไปนะครับ ก็สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือรถประหยัดน้ำมันขึ้นมาประมาณ เอ่อ จากปกติยกตัวอย่างนะครับ สิบ โลลิตร ก็จะเป็น สิบสอง โลลิตร มันก็จะประหยัดขึ้นมา ก็คือเรามาจ่ายแพง
ภาพได้เลยครับใช่ครับ
ในส่วนของค่าน้ำมันเครื่อง แต่ก็จะประหยัดในส่วนของการเติมน้ำมันในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวพอถ่ายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาจับอัตราการสิ้นเปลืองของรถดูอีกทีหนึ่งครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ข้อดีของการมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของเชลก็คือถึงแม้เราจะจ่ายแพงนะครับ แต่ว่ามีของแถมครับ วันนี้นะครับเราได้ของแถมตัวนี้ฮะเป็นพัดลมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะเอากลับบ้านไปเลยเนาะ อย่างน้อยก็ได้น้ำมันเครื่องที่ดีนะครับ แล้วก็ได้ของแถมไปให้ลูกได้เล่นด้วย น้ำมันเครื่องก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับ ที่ให้คนได้เลือกใช้นะครับ สำหรับเกรดรองลงมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ วันนี้จะเป็นตัวใหม่ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ที่ใช้ได้กับรถเก๋งกับ
ได้ทั้งเบนซินและดีเซลครับเพิ่งออกมาใหม่ครับ
รถกระบะ ใช่ เบนซินและดีเซล เพิ่งออกมาใหม่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะใช้ทั้งหมด สี่ ลิตร สี่ ลิตร ก็คือใช้ สอง แกลลอน อันนี้คือเครื่องอะไรครับพี่
อ๋อมันเป็นมันเป็นเทคนิคครับ เพราะว่าฟอร์ดจริงๆเป็นกรองไส้กระดาษนะฮะเวลาถอดกรองออกมาเนี่ยปุ๊บในเบ้ามันจะมีน้ำมันเหลืออยู่
ครับ
เราต้องเอาเครื่องเอาที่ดูดเข้าไปดูดให้หมดครับเราจะได้น้ำมันเครื่องแท้ๆแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไง ก็คือเข้าไปดูดข้างในนู้นเหรอพี่
ใช่ครับใช่ครับ อยู่ในท่อกรองนะฮะซึ่งจะมีเยอะนะครับเนี่ยฮะถ้าเรามองเห็น นะฮะ
นี่นี่วิ่งมาแล้ว จะมีเสียงเหมือนเสียงดูดน้ำอะไรสักอย่าง
ครับใช่ครับ มีน้ำมันเหลืออยู่ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันหมดอ่ะพี่
หมดหมดครับ เราฟังเสียงดูก็ได้ครับ
ครับ ละเอียดทุกขั้นตอน
ครับ นะฮะดูดทิ้งไว้เลยเป็นการแว็กในตัวครับ
อืม นี่ครับเป็นเครื่องสำหรับดูดนะฮะ
ของผมมันตัวนี้มันมันใช้ลมฮะแต่เพียงว่าตัวนี้มันกำลังมันน้อยถ้าเป็นตัวนี้จะมองเห็นภาพเลยว่าดูดมาเห็นน้ำมันครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่ตัวนี้จะแรงครับ เขาใช้มอเตอร์เลย
แล้วที่นี่ไม่ไม่ทำมอเตอร์ไซค์เหรอทำมอเตอร์ไซค์ได้ไหม
อะไรนะครับ
มอเตอร์ไซค์
หมายถึงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์รับได้หมดครับ
ไม่ทำ ใช่ อ๋อ
รับได้ถ้าน้ำมันเครื่องของเหลวได้หมดครับ มอเตอร์ไซค์ก็เปลี่ยนครับ
โอเค อันนี้หมดแล้วใช่ไหมพี่
ครับหมดชุดครับ
หมดเกลี้ยงแล้ว นี่มีการทำความสะอาดด้วย สำหรับใครที่ชอบล้างรถนะครับ ก็คือคาแคร์ก็จะใช้ แว็กในการเคลือบทำให้ห้องเครื่องเรา ใหม่เสมอนะครับ แต่ก็ ดาบสองคมครับ มันก็จะทำให้คราบแว็กนั้นน่ะมันไปจับฝุ่นได้ดีขึ้นกว่าเดิม ใช่ไหมฮะ จริงๆแล้ว ช่างแนะนำว่าล้างเสร็จไม่ต้องลงแว็กครับ แล้วก็ใช้วิธีการเอาผ้าหมาดๆเช็ดก็จะดีกว่า นี่
บอกครับผสมสาร power booster
นี่ครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แปด ลิตรนะครับ หก ลิตรกับ แกลลอนน้อยอีกอย่างละลิตร แล้วก็มีกรองน้ำมันเครื่องด้วย นี่
เอากรองผมเอากล่องใหม่เล่นได้ไหมครับเพราะว่า ของนี้คือไม่ได้ถามนะครับตามจริงครับ
ครับ เรียบร้อย สตาร์ท เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันตอนไปรับลูก นี่ครับ อัตราสิ้นเปลืองตอนนี้นะครับ อยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นะ เดี๋ยวผมจะลอง reset นะครับ แล้วขับไปรับลูกนะครับ ซึ่งทางน่าจะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโล จะขับด้วยความเร็วปกตินะครับ ที่ใช้เลย เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากถ่ายน้ำมันเครื่อง สรุปนะครับ ก็ขับมา สามสิบสี่จุดห้า กิโลนะครับ ไปรับลูก อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบ อ่า สิบสามจุดหก โลลิตรนะครับ ใช้เวลา